สวัสดีครับ มาอัปเดต การกักตัว ของโควิดโอมิครอน ติดโควิดโอมิครอนวันที่5นะครับ นี่ก็ที่บ้านนะครับ ข้างนอกก็แฟนกับลูกนะครับ อยู่ข้างนอก ติดเหมือนกัน แฟนกับลูกวันที่2ของผมวันที่5 <coughs> ก็เหมือนเดิมครับอาการ น้ำมูก ไม่มีแล้ว แล้วก็เป็นวันแรกที่ ได้ส่ง วัดไข้ให้คุณหมอ ตั้งแต่ที่ติดมา5วันนะครับเพิ่งได้ส่ง ผลให้คุณหมอวันแรก ไม่มีไข้ ส่วนแฟนกับลูกวันนี้ก็ไม่มีไข้เหมือนกัน ที่ส่งไปเมื่อเช้า ก็รอส่งอีกทีตอนเย็นนะครับ มันก็จะ วูบวูบวาบอยู่อย่างนั้นนะครับแต่มันไม่มีไข้ เหมือนจะมีแต่ก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ก็วันที่5แล้วก็ อาการอื่นไม่มีอะไรเลยไม่มี ก็เหมือนเดิมครับกินน้ำขิง ก็ ประมาณนี้ครับน่าจะไม่มีอะไรที่รุนแรง มันน่าเบื่อ น่าเบื่อจริงๆการติดโควิด มันไปไหนไม่ได้ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับผม